สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Zuka นะครับ ในตำแหน่งของ offlane เกมนี้จะเป็น เอ่อ <laughs> ไม่รู้ ทำไมทีมเขาแปลกๆ ชื่อเป็นใครซาต้า ซาต้า บอกเลยครับ เขาเป็นเมด ระวังนะครับ เพื่อนเขาอาจจะมาแก๊งบ่อย เพราะซาต้ามันแพ้แพนด้า เขาเวทละ ไม่ได้ด้วย กำลังไปเพื่อน รอแป๊บนึงเพื่อน สวย มาเก็บงานแล้วเพื่อน ได้ปัสได้แอสซิสต์ไม่เป็นไร อืม เสียสปินครับ ครึ่งหลอดด้วย มีการซื้อผิดไปหนึ่งครั้งด้วยผม อย่าหาทำนะครับ พยายามอย่าให้เขาสีนะครับ เขาสีเขาจะได้บิด เวลา หนึ่งงัด หล่อเท่ไปหนึ่งช็อตเลยครับ <laughs> คิดว่าผมไม่เห็นเหรอ ผมดูแมปตลอดครับ ผมฆ่าเขาได้นะ เฮ้ย ไม่ได้ละ เขาขึ้นบนนะครับ เขาได้จะเจอกับ นั่น เขาว่าว ใจเย็นครับ ใจเย็น เล่นเพนด้าต้องใช้ skill ที่ละชุดนะครับ เพื่อรอ Devil Awakening นะครับ ห้านาทีแล้วนะครับ ที่ป้อม ไม่ยังยังยังไม่ห้านาที ระวังนะระวัง เรายังไม่มีการเวท อ่า คลิปหน้าจะให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าผมสามารถหัดและเล่นได้ก็ก็จะหัดนะครับ เพื่อคนดู สวยครับ ช่วยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ สามตัว เขาสปินมาเลยนะครับ เขาจะไม่ skill หนียกเว้น ulti ของเขา ผมจะกักเขานะครับ ไม่ให้เขาไปเติม ครึ่งได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ ครั้งหน้าจะได้ถึงตาย เฮ้ย ต้องฟิกนะครับ เขาแรงนะ นั่น อ่า ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมชอบกดบ่อยมาก ใครรำคาญก็ขอโทษด้วย เขาน่านั่นไง ดักตรงนี้เลย เขามาแน่ เขาไม่ค่อยระวัง โอ้รอด ไม่เป็นไร เขาเซฟมากอะ มาแล้วเพื่อน แตก ได้ได้กลางนะครับเฮ้ยไม่ได้ เราเขาลงจากเครื่องแล้วก็งัด แล้วก็ลาด <laughs> มีการเลื่อยลาดด้วย เรามาถึงจุดนี้อย่าห้ามตายเลยนะครับ ถ้าตายคือแบบฝั่งเขาจะได้เงินเยอะๆกลับดีกว่า เฮ้ย ไม่กลับ แช่ติกลับเลยนะ แช่ติเคลียร์คิวเลยนะครับ ผมจะกลับบ้านอยู่แล้ว ถ้าผมจะตีป้อมก็ตีได้นะครับ แต่ผมกลัวว่าซาต้าจะบิน ห้าสแต็กมาอย่างเท่แล้วก็ฆ่าผมแล้วก็ชัตดาวน์ กันเวทเลยครับ ได้บนด้วย เกมนี้น่าจะง่ายนะ เดี๋ยวให้เพื่อนเปิดดักเลยก็ได้ เขาน่าจะไปเปิด เวลเก้ากับเวลสิบเอ็ดหก คนละชั้นกันเลยครับ แต่ผมไม่อยากเข้าไป มีโอกาสตายสูง ป้อมแพทนี้มันแรงมากเลยนะครับ ยิงผมสองเม็ดผมก็อาจจะร่วงเลย อุ๊ย อย่าตีครับอย่าตี รอจังหวะนี้มานานแล้ว อย่า เรียบร้อย ผมตาย ถ้ามาถ้าเราสามารถเล่นจนเกมนำได้นะครับ เราพยายามหาเงินเยอะๆไว้ <coughs> เรายิ่งเงินยิ่งเยอะเขายิ่งเงินน้อย มันจะสบาย นะเกือบแล้ว ผมฟิกได้นะ ก็เป็นไร ช่วยผมด้วย โคตรแรงเลย ปากเขา <coughs> ออกมุรามาสะนะครับ โอ้โห เอาเลย เอาเลยทาร่า เอาเลยทาร่า บวกเขา สู้เขา สู้เขา สวย เก็บไว้หมด mega kill เพื่อน mega kill สวย quad kill แน่ ใช่ quad kill จบเลยเพื่อน เลนบน ดูดง ผมเข้าไปในดงอะเมื่อกี้ โคตรเยอะ จบไม่ได้ เฮ้ย จบได้ไหม จบได้ จบได้ จบแล้วเพื่อน จบเพื่อน จบ ทำไมไม่จบ โธ่ นิดหนึ่ง นิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงแรงแรง แค่สวัสดีอะ แรงจริงๆ อย่าอย่าเพื่อน ไม่ล้วงแทงนะครับ ไม่ล้วง จะล้วงเมดกับแครี่ ตีป้อมดีกว่า บายบาย จีจี ครับ อ่า เนี่ย ไอเทมก็ตามนี้เลยครับ ไอเทมปกติเลย รูนก็ อ่า จ่อร้อยเลยครับ ออนสล็อต สปิริต ดราก้อนคลอครับ ไว้เจอกันใหม่ ครับ